วันนี้นะครับก็อยู่ที่ร้านรับเช่าพระเนาะนะครับก็มีผลงานนะครับเข้ามาหลายชิ้นเลยนะครับมูลค่ารวมก็ สี่หมื่น กว่าบาทเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีพระหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นไหนกันบ้างนะครับก็วันนี้ได้ เป็นเหรียญนะครับชนะจนเนื้อเงินยาแดงนะครับเลี่ยมทองอ่าหนึ่งองค์เนาะนะครับแล้วก็มีพระนาคปกเนื้อทองคำนะครับ ปีสองห้าห้าหกอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีเหรียญกรมตำรวจเนื้อนวะหน้ากากทองคำหนึ่งองค์อ่านะครับแล้วก็จะมีพวกเหรียญกฐินนะครับเหรียญชนะจนทองแดงนะครับเหรียญ เหรียญมนต์มหาการทองแดงเหรียญเจริญพรนะครับแล้วก็ชุดย่อยๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็รับเช่าให้เหมือนกันแต่ว่าต้องรวมให้ผมหลายๆองค์นิดนึงนะครับก็มีหลายๆองค์ก็รวมเป็นราคาให้นะครับแล้วก็อย่างพระบูชาแบบนี้นะที่เป็นกฐินก็รับเช่าเหมือนกันนะนะครับก็รวมมาหลายๆองค์แบบนี้ก็ได้ไปหลายพันบาทเหมือนกันนะนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับหรือว่าเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคานะครับมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้เนาะนะครับถ้าเป็นจะเข้ามาหน้าร้านก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นอยู่ที่อื่นอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถส่งพระมาได้นะครับพระถึงผมก็ทำการโอนตังค์ให้นะครับใครมีพระเครื่องก็ลองส่งมาดูนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.